สวัสดีครับบรรยากาศตอนเช้าครับ วันนี้ปีเตอร์มานอนเต็นท์ นอนเต็นท์ก็คือประยุกต์สมัยก่อนก็คือนอนซุ่ม ซุ้มฟางในหน้าหนาวนะครับอยู่ที่สวน คอกวัวนู่นฟางกองฟางอยู่นู่น ก็คอกวัวทางนู้น อากาศเย็นๆนะครับในช่วงเช้าวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็เลยพามานอนอยู่ที่ สวน ชอบปิกนิกนะครับปีเตอร์ชอบปิกนิก นี่กองไฟแล้วก็กาน้ำร้อน จะชงโอวัลติน อากาศเย็นๆนะครับอากาศเย็นๆวันนี้ อากาศพอดีพอดีนะครับไม่หนาวมาก เมื่อคืนหลับสบายนะครับ ข้างๆก็จะเป็น ตรงนี้เป็น ที่เก็บฟางแล้วก็คอกวัวนะครับแล้วก็เอา ฟางก้อนมากันลมนิดนึงแต่ไม่ค่อยมีลมนะครับวันนี้ไม่ค่อยมีลม กันเป็นกำแพง ตื่นนอนตอนเช้า บริเวณด้านข้างก็จะเป็นนี่ หญ้าปลูกหญ้าให้วัวครับด้านข้างๆบริเวณสวน ตอนนี้เป็นหญ้ากินนีครับเข้าสู่หน้าแล้ง ฝนไม่ตกเลยนะครับตั้งแต่เดือน พฤศจิเดือนธันวานะครับ ตอนนี้ก็เป็นปลายเดือนธันวาแล้ว มีน้ำค้างอยู่นิดนึงนะครับมีน้ำค้างอยู่นิดนึง เดี๋ยวสายๆก็จะเอาวัวออกให้กินหญ้า เช้ามากเกินไปก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าน้ำค้าง ติดที่ใบ หญ้าวัวก็ไม่ค่อยชอบนะครับวัวไม่ค่อยชอบความชื้น นี่ครับก่อกองไฟ อากาศเย็นๆพอดีพอดี ไม่หนาวมากจนเกินไปนะครับ ก็ประยุกต์นะครับแต่ก่อนเป็นซุ้มก็คือใช้ ฟางใช้ไม้นะครับมาทำเป็นซุ้มตอนนี้ก็มีเต็นท์ ครับเอาเต็นท์มากางแล้วก็เอาฟางก้อนมากั้น สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ ตอนเก็บตอนกลาง ก็นอนเฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับพามานอนซุ้ม ตอนเช้าๆนะครับ แดดยังไม่ออกพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้น เดี๋ยวสายๆค่อยไปบ้านนะครับบ้านอยู่ใกล้ๆ เตอร์หนาวไหมวันนี้
ไม่ค่อย
ไม่ค่อยหนาว
ถ้าไม่เทียบอยู่ที่ว่าลม มันทะลุ เสื้อกันหนาว3ชั้นปีเตอร์ได้ปีเตอร์ก็ไม่หนาว
ใส่เสื้อกี่ตัวนะปีเตอร์
3ชั้น
สามตัวสามชั้น
มันเป็นหนึ่ง มันเป็น1ชั้น
หนึ่งตัว สองตัว สามตัว สี่ตัว
เสื้อสี่ชั้น
ทะลุได้หมดเลย
เสื้อสี่ชั้น
ทะลุได้หมดสันหลัง สันหลังปีเตอร์ ปีเตอร์เสียวสันหลังเลย
นี่น้ำเดือดหรือยังเนี่ย
กำลังจะ
ยังควันยังไม่ขึ้น
นี่ครับ
ในแก้วอยู่ไหน
เดี๋ยวมาเอาตะกร้า
เอาออกมาแล้ว
ขวามือขวามือ เอามาหมดเลยมาหมดเลยยกตะกร้ามาเลย มีมันด้วยนะ เอามาหมดเลยลูกจะได้ให้ดูมัน เอามาหมดเลย ยกตะกร้ามาหมดเลย
ยกมาทั้งตะกร้าเลย ค่อยๆออกเดี๋ยวเต็นท์จะขาด
เอาคุณ
เอาอะไรไว้ใกล้ไฟจัง เอาไว้ด้านหลัง
มีมันด้วย
มันเทศมันเทศ วันนี้จะจีมันด้วย จะจีมัน
เผามัน
ของมัน
เผามันนี่เห็นไหม
มัน เผามันตัด
ใหญ่เลย
เนี่ย มัน นี่คือมัน เพราะมันคือมัน
เดี๋ยวสายๆจะปล่อยวัวเดี๋ยวลูกวัวออกมาวิ่งเล่น
มันก็เลยชื่อมัน นี่คือมันเพราะมันชื่อมันมันก็เลยเป็นมัน
มันสีอะไร
และ มันก็คือมัน
มันสีอะไร
ม่วงออกชมพูชมพู ม่วงม่วงออกชมพู
นี่นะครับบรรยากาศตอนเช้า นะปีเตอร์จะชอบนะครับจะชอบมานอนเต็นท์ชอบปิกนิก นะพี่ไทเกอร์ก็อยู่บ้านโน้น
ตายาย
นะไม่มานอนอยู่กับตากับยายดูแลตายาย ปีเตอร์มาดูน้องวัว วัวเล็กเดี๋ยวจะปล่อยให้วิ่ง วัวยังไม่ตื่นตอนนี้
พอดีเราตื่นรุ่งสางพอดี
วัวน้อยมันหนาว เดี๋ยวรอวัวน้อย
ปีเตอร์ตื่นก่อนเสร็จแล้วปีเตอร์ก็ไปปลุกแม่ แม่ตื่นคนที่สองส่วนปีเตอร์ตื่นคนที่หนึ่ง
เอาแล้วพ่อล่ะ
เสียงนกมาแล้ว
คนที่สาม
เดี๋ยวพรุ่งนี้นอนอีกหนึ่งคืนนอนคืนวันศุกร์กับคืนวันเสาร์
เราจะไม่นอน เราจะไม่อยู่ที่นี่ตอนเที่ยงหรอกเพราะแดดตอนเที่ยงมันแรง เราก็เลยต้องรอที่บ้าน ไม่ก็ไปทำอย่างอื่น
ตอนกลางวันเดี๋ยวไปดู
รอให้ตอนเย็นเสร็จแล้วเราก็จะมาตรงนี้ แล้วก็จุดไฟ เสร็จแล้วก็เอาไปทำโอวัลติน
ต้องไปดูอ้อย อ้อยขึ้นหรือยังปลูกอ้อยได้ตั้งแต่วันที่4ธันวาวันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่10
21ธันวา
ไม่ก็ 20
แต่อาทิตย์กว่าแล้วเกือบ2อาทิตย์แล้ว เดี๋ยวไปดูอ้อยขึ้นหรือยัง
เอามาแก้วเดียวเหรอ
อากาศเย็นๆพอดีนะครับมีน้ำค้างนิดนึงนะไม่มากหรอก เดี๋ยวรอให้วัวตื่นก่อนแล้วค่อยเอาวัวออกล่าม บรรยากาศนะครับมาถ่ายบรรยากาศให้ดูครับเพื่อนๆครับ ในช่วงวันหยุดก็ มานอนเล่นที่สวนนะครับนอนทั้งคืนนั่นแหละ เตรียมเครื่องดื่มมาตอนเช้า
พระเอกของเราคือมัน ผมตัวรอง
ดูน้ำค้างนิดนึงนะครับข้างๆใกล้ๆนี่ บนยอดหญ้า นี่น้ำค้างครับ น้ำค้าง
พีเตอร์มีค่ายอยู่ค่ายหนึ่งที่พีเตอร์ชอบดู 41%
ครับ นี่คือบรรยากาศนะครับวันนี้ในช่วงเช้าๆก็ เป็นช่วงปลายเดือนธันวาคมครับปลายเดือนธันวาคม ตอนนี้อุณหภูมิก็พอดีพอดีนะครับแต่เมื่ออาทิตย์ก่อนนี่หนาวมากนะครับ อาทิตย์ก่อนนี่16องศา วันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 17-18 องศา นะครับ ที่เก็บฟางครับให้วัววัวอยู่ฝั่งโน้นนะครับสี ฟ้าๆอยู่ในมุ้ง บรรยากาศในสวน ถังน้ำตัวนี้ก็รองเอาไว้นะครับ เอาไว้ตักให้วัว หญ้ากินนีนะครับ หญ้าเนเปียใกล้ๆกำแพงนะครับตัดหมดแล้ว เหลือแต่เฉพาะหญ้ากินนีในสวน เป็นฤดูการตัดอ้อยนะครับ ตอนนี้ เป็นฤดูการตัดอ้อย ครับ ไก่ก็เริ่มมาแล้ว ไก่สวนข้างๆบ้านข้างๆเริ่มมาหากินแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ก็ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับ ปีเตอร์ขอให้เพื่อนๆทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับ ไม่หนาว <laughs> นะไม่เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับนะถ้าใครอยากนอน ปิกนิกนะครับ ใครที่ชอบไปปิกนิกนะก็ลอง จัดการดูนะครับแถวๆใกล้ๆบ้านเรานะครับ เอาเต็นท์มากางแทนซุ้ม ถ้าเป็นสมัยก่อนก็ นั่นแหละทำซุ้มนอนนะครับ นอนอยู่ที่นา หลังจากเสร็จข้าวเสร็จนาก็มาทำนอนต่อที่สวน แถวบ้านนะครับ ในหมู่บ้าน นะครับ เข้าซุ้มไปแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทุกท่านสวัสดีครับ